สวัสดีครับ สิ่งที่เราเห็นในการสู้รบในปัจจุบันนี้มันเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อเอาชนะ โดยเอามาจากประสบการณ์จริง อะไรที่ได้เปรียบก็จะสร้างขึ้นมา แต่ละคนแต่ละประเทศก็มีนโยบายแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับมุมมอง ปัจจัยทั้งเงินทุนด้วย ความรู้วิทยาการด้วย และก็บุคลากรด้วย การแข่งขันการสร้างยุทโธปกรณ์ที่ดุเดือดที่สุด ก็คือช่วงก่อนสงครามเย็น และก็ช่วงตลอดของสงครามเย็นนะครับ ก็คือช่วงหลังสงครามเกาหลีตอนสงครามโลกครั้งที่2เป็นเทคโนโลยีเก่า หลังสงครามเริ่มได้เทคโนโลยีใหม่หลายอย่าง ก็เอาประสบการณ์จากสงครามโลกมาพัฒนา เช่นการพรางตัวลายพราง ความเร็วของอาวุธ ปริมาณการบรรจุ เริ่มมีแบบ automatic แล้วก็กึ่ง automatic เกราะที่แข็งแรงขึ้นจนถึงเครื่องบินรบ ในสงครามโลกครั้งที่2เครื่องบินรบอังกฤษเอามาใช้แล้วมันก็ได้ผลดี พัฒนามาเรื่อยๆ และเครื่องบินนำมาซึ่งความได้เปรียบตะวันตกเลยมุ่งพัฒนาเครื่องบินซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนโซเวียตยังติดอยู่กับกำลังภาคพื้นกำลังพล เน้นพัฒนารถถังไรเฟิล แน่นอนว่าโซเวียตก็พัฒนาเครื่องบินด้วย แต่ว่ายังตามหลังตะวันตกอยู่เยอะ จนในที่สุดโซเวียตพัฒนาจรวดหรือว่าขีปนาวุธได้สำเร็จ หมายถึงมีประสิทธิภาพดี และสามารถติดหัวรบร้ายแรงได้ผู้นำของโซเวียตในตอนนั้นหยิ่งผยองมาก นิกิต้า ครุชชอฟไปเยือนตุรกี เห็นป้อมของตุรกีพูดขึ้นมาว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ก็คือไม่จำเป็น โซเวียตมีขีปนาวุธแล้ว ไม่มาทำอะไรเล็กๆแบบนี้ งบประมาณเกือบทั้งหมด ถูกนำไปสร้างขีปนาวุธพิสัยไกล โครงการเครื่องบิน โครงการยุทโธปกรณ์อื่นๆต้องถูกยกเลิก มองว่าไม่จำเป็น ขีปนาวุธของโซเวียตมีเยอะมาก แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงเหลว ซึ่งมีราคาสูง ค่าดูแลรักษาสูง ขีปนาวุธของโซเวียตต้องพร้อมตลอดเวลา กินงบประมาณเยอะมาก ไม่รวมทุจริตคอร์รัปชัน ว่ากันว่าโซเวียตล่ม เพราะว่าเอาเงินไปลงกับเชื้อเพลิงของขีปนาวุธจนเงินหมด ก็เป็นมุมมองของผู้นำที่ตัดสินใจแบบนั้น ส่วนสหรัฐก็หมดเงินไปกับเครื่องบินเกือบล้มเหมือนกัน มุมมองต่างกัน แต่ว่ามุมมองของโซเวียตพลาดอย่างแรง คิดแต่จะพึ่งพาขีปนาวุธลูกใหญ่ ลูกเดียวจบ ไม่คิดว่าความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ มันใช้ขีปนาวุธลูกใหญ่ไม่ได้ รัสเซียก็ไปเน้นกำลังพลเอาเข้าแลกใช้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์คิดแบบง่ายๆ นี่คือสาเหตุที่พอมาเป็นรัสเซียแล้ว ยุทโธปกรณ์ดูล้าสมัย กำลังภาคพื้นดูไม่พัฒนา เพราะว่ามันหยุดพัฒนามาตั้งแต่ยุคโซเวียต เพิ่งมาเริ่มพัฒนาขึ้นในยุคของปูตินตอนแก่นี่เองไม่นาน ปูตินก็ทำอะไรได้ไม่มากนัก เพราะว่าขาดเทคโนโลยี นั่นคือเรื่องราวนะครับ ที่ผ่านมาก็ใช้ทฤษฎีมาตลอดในการสร้างยุทโธปกรณ์ พอออกงานปุ๊บปัญหาตามมามากมาย ก็ต้องปรับปรุงกันไป ที่ผ่านมาปะทะกันไม่ได้หนักมาก มุมมองของตะวันตกก็ยังใช้ได้ จนมาถึงรัสเซียบุกยูเครน นี่คือการรบแบบจำกัดที่เป็นพื้นฐานการรบแบบพื้นๆจริงๆ ไม่ได้ใช้เครื่องบินมากมาย ไม่มีอาวุธขั้นสูง และก็เป็นตัวอย่างของประเทศทั่วไป ถ้ารบก็จะประมาณนี้ใช้กำลังภาคพื้นเข้าปะทะกันรถถังยานเกราะกำลังพลและโอกาสที่จะเป็นแบบนี้มีสูงในสมรภูมิความขัดแย้งในหลายประเทศที่ไม่ใช่มหาอำนาจจริงๆเราเริ่มเห็นยุทธวิธีที่เปลี่ยนไปมาตั้งแต่อาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานแล้วที่เริ่มมีการใช้โดรนทำลายตัวเองจากตุรกีและมันก็ได้ผลดีหลายประเทศเริ่มเห็นความสำคัญและก็หันมาพัฒนาโดรนมีเยอะแยะมากมายหลายแบบแต่ว่าเป็นโดรนทางยุทธวิธีก็คือมีไม่มากนักเช่น Lancet Switchblade อันนี้เป็นต้นยังไม่เห็นความสำคัญมหาอำนาจยังติดอยู่กับแนวคิดเก่าๆสหรัฐตะวันตกมั่นใจกับเครื่องบินเหมือนเดิมไม่ได้ให้ความสำคัญกับโดรนขนาดเล็กมากนักรัสเซียก็มั่นใจกับขีปนาวุธไม่มาสนใจโดรนขนาดเล็กตอนนี้เริ่มคิดนิดนึงแล้วแต่ว่ายังไม่ขยับผิดกับยูเครนที่แนวคิดเล็กๆจากประชาชนที่ต้องการสร้างอาวุธเท่าที่มีมาสู้กับรัสเซียจากความไม่มีมันกลับเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ มันก็คือโดรนใบพัดขนาดเล็กตอนแรกก็เอาไปทิ้งลูกเล็กถูกบ้างไม่ถูกบ้างพอสกัดได้ต่อมาพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นทิ้งลูกใหญ่ขึ้นก็มีคนบริจาคโดรนมากขึ้นเมื่อมีเยอะก็ไม่ต้องเสียดายแล้วก็มีการเอามาติด RPG นี่คือนวัตกรรมเปลี่ยนโลกง่ายๆแต่ว่ามีประสิทธิภาพ Simple is the best ไม่มีใครคิดมาก่อนแม้แต่เสนาธิการตะวันตกบริษัทผลิตอาวุธรายใหญ่ประเทศมหาอำนาจไม่มาคิดเรื่องนี้แต่ว่ามันได้ผลในการรบจริงมีภาพออกมาทุกวันแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าจะพัฒนาให้เป็นอาวุธในกองทัพแค่มองว่าเป็นการแก้ปัญหาของยูเครนเป็นการแก้ปัญหาแบบชั่วคราวง่ายๆไม่จริงจังเหมือนขำๆแต่ว่าความจริงมันไม่ขำหลายประเทศอาจมองว่าโดรนติด RPG เป็นอาวุธคนยากจนไม่ได้ใส่ใจไปมองโดรนระดับที่มีเกรดขึ้นมากกว่าไปมองโดรนจากบริษัทผลิตอาวุธที่มันสามารถยื่นประมูลยื่นซื้อได้ตามระเบียบราชการและบริษัทใหญ่ก็ไม่มาสนใจผลิตโดรนใบพัดติด RPG เพราะมันได้กำไรน้อยประเทศที่อยากได้ก็ต้องผลิตเองประเทศตะวันตกไม่มี RPG จึงไม่สนใจนี่คือเหตุผลแต่ว่าในยูเครนรัสเซียปวดหัวกับโดรน RPG มากง่ายๆแต่ว่าอันตรายหาวิธีแก้โดยการทำหลังคาตะแกรงติดรถถังยานเกราะตอนแรกดูตลกตลกไปไปมามามันได้ผลเดี๋ยวนี้รถถังต้องมีตะแกรงแม้แต่อิสราเอลยังต้องทำตะแกรงมาติดรถถังของตัวเองอะไรก็ตามที่อิสราเอล confirm มันก็ผ่านการพิจารณาได้ดีล่าสุดสหรัฐอนุมัติการทำตะแกรงติดรถถังเอปาล์มยอมเรื่องนี้หลังจากที่อิดออดมานานนะครับก็ดูมาจากสงครามยูเครนและคาดว่าโดรนติด RPG จะผลิตใช้กันแพร่หลายไปทั่วโลกจะเรียกว่าสูงสุดสู่สามัญก็ว่าได้แต่ว่าสหรัฐคงไม่มาผลิตโดรนติด RPG แน่แต่ว่าจะทำโดรนที่คล้ายกันออกมาที่มันมีคลาสมากกว่านะครับ ช่วงนี้หลายประเทศก็รอผลิตภัณฑ์ไปก่อน การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา จริงๆต้องดูตัวอย่างจากยูเครนสำหรับประเทศเล็กๆ แน่นอนว่าสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับโดรนใบพัด เพราะว่ามีกองทัพอากาศที่เข้มแข็งอยู่แล้ว ส่วนประเทศที่ไม่มีเครื่องบินจะมาเน้นโดรนเขมรก็เป็นหนึ่งในนั้น เข้าถึงโดรนได้ง่าย มี RPG อยู่เยอะ และก็จ้างคนมาบินโดรนให้ด้วย ส่วนไทยคิดว่ามีเครื่องบินอยู่แล้ว ก็ไม่ได้สนใจมากนักเช่นกัน เป็นแนวคิดจากตะวันตก พอรบกันจริงเขมรเสียเยอะจากเครื่องบิน แต่ว่ามีข้อจำกัดในบางพื้นที่ที่ใช้เครื่องบินไม่ได้เขมรใช้โดรน RPG โจมตี และสามารถเข้ายึดปราสาทตาควายไว้ได้ มีคำถามตามมาว่าไทยมีโดรน RPG ไหม คำตอบก็คือมีความคิด แต่ว่าไม่ได้จริงจัง คิดไม่ถึงว่าไทยต้องมารบในช่วงนี้ ไทยขยับเรื่องนี้ไม่เร็วมากนัก จนเกิดเรื่องไปแล้ว ก็มาสนใจแบบจริงจัง มีภาพทหารไทยกับโดรน RPG เหมือนกันกับยูเครนและก็ของเขมร แต่ว่าระบบเรียบร้อยมากขึ้นไม่เกะกะ จุดยึดก็เป็น cable tie ไม่ใช่เทปกาวใส แต่ว่าลวดที่อยู่ด้านหน้า RPG มันดูไม่เป็นมืออาชีพ แอดมินคิดว่ามันเป็นตัวจุดชนวนด้วยการลัดวงจร เพราะไม่ได้ปล่อยจากท่อส่งปกติ จริงๆควรให้เรียบร้อยกว่านั้น คิดเพิ่มเติมจากยูเครนก็ได้ เลียนแบบเป๊ะๆมันก็ไม่ได้นะครับ วันนี้เราเห็นชัดๆว่าไทยมีแล้วโดรน RPG ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วว่าเรามีมากน้อยเพียงใด หลักร้อยไม่ต้องพูดถึง มันต้องเยอะกว่านั้นถึงจะพอ บทเรียนจากปราสาทตาควาย ก็ทำให้เราขยับเรื่องนี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นลูก RPG ก็ได้ ทำใหม่ก็ได้ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมก็ได้ ใส่ TNT หรือว่า Power Gel ก็ได้ ขอแค่มีตัวจุดชนวน แอดมินคิดว่าไทยทำได้ รูปแบบที่ไม่จำเป็นต้องใช้ลูก RPG แต่ว่าเขมรเห็นแบบนี้ก็คงมีผวา จริงๆเราต้องเร็วกว่านี้ แต่ก็ยังดีนะครับ มาช้าดีกว่าไม่มา BHQ ที่ปราสาทตาควายรออยู่